ป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยลดการแบ่งเซลล์ของมะเร็ง ป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็ง จึงสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านม และส่งผลดีต่อฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ ห้า ผักพื้นบ้านไทย สรรพคุณดีมากประโยชน์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ห้า ผักพื้นบ้านไทยกันค่ะ จะมีผักอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ผักก้านจอง ผักก้านจองนะคะ หรือบางพื้นที่นั้นนะคะ จะเรียกว่าตาลปัตรฤาษี เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ ที่นิยมรับประทานลำต้นและใบ ทั้งรับประทานสดและลวกจิ้มกินกับน้ำพริก ประโยชน์ของผักก้านจองนั้นนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ผักก้านจองนั้นถือเป็นพืชน้ำที่สำคัญในระบบนิเวศและแหล่งน้ำตื้น เป็นที่หลบอาศัยของปลาขนาดเล็ก สองนะคะ ผักก้านจองนิยมนำมารับประทานสดหรือลวกจิ้มค่ะ สาม ใช้ปลูกเป็นพืชบำบัดน้ำเสีย สรรพคุณของผักก้านจองนั้นนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันหลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่น หนึ่ง ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร สอง นะคะ ช่วยเจริญอาหาร สาม ช่วยแก้อาการท้องเสีย และ สี่ ช่วยลดไข้ แก้การปวดหัวค่ะ สอง ใบมะรุม มะรุมนั้นนะคะจะเป็นพืชผักพื้นบ้านของไทย สามารถรับประทานได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นฝัก ใบ ดอก เมล็ด ราก เป็นต้นค่ะ ใบมะรุมนั้นนะคะสามารถรับประทานใบสดๆ ที่ไม่แก่หรืออ่อนจนเกินไป ไม่ควรถูกความร้อนนานเกินไปนะคะ เพื่อให้ได้ประโยชน์ของสารอาหารอย่างเต็มที่ ถ้าใช้ใบมาประกอบอาหาร สิ่งที่ต้องระวังนั้นก็คือ ไม่ควรให้เด็กทารกในวัยเจริญเติบโตถึงสองขวบ รับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไป เพราะใบมะรุมนั้นนะคะมีธาตุเหล็กสูง อาจทำให้ท้องเสียได้ค่ะ สรรพคุณของใบมะรุมนั้นนะคะ หนึ่ง เป็นยาระบายขับปัสสาวะ สอง ทำให้นอนหลับง่าย สาม ในตำรายาพื้นบ้าน ใช้ใบมะรุมพอกแผลช่วยห้ามเลือด สี่ บำรุงตับ ห้า ลดไขมันในเลือด หก แก้ไข้ เจ็ด สารสกัดจากใบจะมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือด แปด น้ำคั้นสดของใบมะรุมนั้นนะคะจะมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย เก้า บรรเทาอาการปวดข้อ สิบ สารสกัดจากใบนะคะสามารถกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญได้ ข้อควรระวังในการกินมะรุมนั้นนะคะ หนึ่ง ผู้ป่วยที่กินมะรุมติดต่อกันเป็นเวลานาน ควรหมั่นตรวจการทำงานของตับ เนื่องจากอาจตรวจพบว่ามีค่าเอนไซม์ตับเพิ่มสูงขึ้นค่ะ สอง สตรีมีครรภ์นั้นนะคะ ต้องระมัดระวังในการทานมะรุมในทุกๆส่วน การกินเป็นเวลานาน อาจจะทำให้เกิดการสะสมของสารบางอย่าง ซึ่งอาจเป็นพิษและก่อให้เกิดการแท้งได้ค่ะ สาม ถั่วพู ถั่วพูนะคะก็เป็นพืชผักสวนครัว ปลูกง่ายเจริญเติบโตได้กับดินทุกชนิด ยกเว้นนะคะ ดินที่มีน้ำขังค่ะ ประโยชน์ของถั่วพูนะคะ หนึ่ง ช่วยลดไข้ แก้ร้อนใน เป็นพืชมีฤทธิ์เย็น ช่วยลดไข้ สามารถแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ สอง ป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยลดการแบ่งเซลล์ของมะเร็ง ป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็ง จึงสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านม และส่งผลดีต่อฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ สาม มีกากใยช่วยระบายท้อง ถั่วพูนะคะมีใยอาหารสูง หากนำมารับประทานไม่ว่าจะเป็นแบบดิบหรือสุก เป็นยาระบาย ช่วยให้การขับถ่ายสะดวกค่ะ สี่ ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม หากทานเป็นประจำนั้นนะคะ ทำให้ร่างกายสามารถดูดซับแคลเซียม เพื่อนำไปใช้ได้มากประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากการดูดซึมแคลเซียมที่ทำได้ดีแล้วนะคะ ยังส่งผลทำให้กระบวนการดูดซึมอาหารชนิดอื่น เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ห้า มีไขมันอิ่มตัวที่ดีกับร่างกาย น้ำมันจากถั่วพูนะคะ มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำมันพืช ไม่ก่อให้เกิดคอเลสเตอรอลในเลือด ทำให้ไม่เสี่ยงกับการเป็นโรคต่างๆ อย่างเช่นโรคหัวใจ อีกทั้งนะคะ ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอไม่ให้เซลล์ในร่างกายเสื่อมสมรรถภาพเร็ว รับประทานพอเหมาะนะคะ จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้อีกด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ในการรับประทานถั่วพู ถั่วพูนั้นนะคะ เป็นพืชที่อุดมไปด้วยโปรตีนสูงจากธรรมชาติ ทุกส่วนของถั่วพูกลับมีสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ทริปซิน ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถย่อยสลายโปรตีน หรือย่อยได้น้อยลง ดังนั้นนะคะ จึงไม่ควรกินถั่วพูดิบมากจนเกินไป แต่ควรนำมาต้มให้สุกเสียก่อน ก็จะได้ประโยชน์ทางสารอาหารอย่างเต็มที่ค่ะ สี่ กวางตุ้งดอก ประโยชน์ของกวางตุ้งดอกนั้นนะคะ หนึ่ง ช่วยบำรุงและรักษาสายตา สอง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย สาม ประโยชน์ของผักกวางตุ้งนั้นช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ผักกวางตุ้งช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง สี่ ช่วยในการขับถ่าย ถ่ายสะดวก ป้องกันโรคท้องผูก ห้า มีฤทธิ์บรรเทาอาการปวดตามข้อ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง กล้ามเนื้อเสื่อม หก ช่วยแก้การเป็นตะคริว เพราะเป็นผักที่มีแคลเซียมสูง เจ็ด ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เป็นต้นค่ะ ห้า สะเดาดิน สะเดาดินนะคะ บางพื้นที่เขาเรียกกันว่าผักขวง สรรพคุณนะคะก็มีรสขมเย็น ปรุงเป็นยารับประทาน แก้ไข้ทั้งปวง แก้ร้อนในกระหายน้ำ บำรุงน้ำดี แก้ไข้ ระงับความร้อน น้ำที่คั้นจากต้นนะคะ ใช้ทาแก้โรคผิวหนัง แก้คัน เป็นต้นค่ะ ผักขวงดินนะคะ มีรสคล้ายกับสะเดา จึงเรียกผักชนิดนี้นะคะว่าสะเดาดิน โดยจะใช้เป็นผักสด จิ้มกับน้ำพริก รับประทานร่วมกับลาบ หรือจะนำมาลวกจิ้ม แกงรวมกับผักอื่นๆ ก็ได้ประโยชน์มากอีกด้วยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ ห้า ผักพื้นบ้านไทย แต่ละผักนั้นนะคะมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ น่าหามารับประทานกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ